ธนดลหล่อมากทุกคนแล้วใดๆคือมีเพลงใหม่ของน้องอย่าลืมไปฟังนะทุกคนตอนนี้ช่วงนี้มีหลายเพลงมากที่น้องออกมาใหม่ๆแล้วแบบว่า เขาเก่งอะทุกคนแล้วเสียงดีมากเพลงใหม่ๆไปดูซับ ให้มันขึ้นเยอะๆน้องเขาก็จะได้มีผลงานออกมาให้เราดูเนาะเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ มันจะมีเพลงหนึ่ง เหล้าแก้มเบียร์หรือยังไงเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดชื่อเพลงนะคะ เพลงนี้มันจะ เป็นของรายการของเบิ้ลน่ะ ที่จะทำให้น้องติดอันดับแล้วก็น้องจะได้ บุ๋มไม่แน่ใจ ว่าจะแบบเขาจะให้ไปต่อหรือจะอะไรยังไง เนาะ แต่ที่แน่ๆเป็นอะไรที่เป็นของนุกปายอะ ตามเลยจ้ะตามเลยตาม ไปฟังของน้องทุกคน น่ารักขนาดนี้จะไม่ฟังได้ไงทั้งน้องนุกน้องปายอ่ะ เนาะแล้วเมื่อคืนสนุกมากคนเยอะมาก
แต่สำหรับอายเจ้าคือไม้เดียวว้าว Let's go
เอวมาเอวมาเอวมา
เชิบ one two three ยามือ
เฮ้ยว่างในหน้าโทษสาวไปเต้นกันไม่ยังไงเนี่ย
ถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่เธอสวยใสมันดอกยาแก้มโจเป็นตาเหมือนนางงามชายหลายคนเฝ้าจะจองยิ่งในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามรักแต่น้องสาวสองของอาย เธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาหล่นมาจากฟ้าร้อยปีมีผลทั้งสวยอยากยนดังสายฝนที่ล่วงลงมากระทบลงดินให้เป็นกระดินตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชายแม่วนแม่วน
เห็นกันมาตั้งแต่น้อยๆบ่คิดบ่ฝันมาสิงามบัดนี้ตะกี้น่ะซื้อว่ายอดไซพ่อใหญ่คือมาน่ะซื้อว่ามินี่ตะกี้เรียนอุลตร้าแมนแล้วพ่อใหญ่คือมาอันตุ๊กตาบาร์บี้จะเป็นงามจะเป็นงามมีดีจะเป็นงามจะเป็นงามดียอดใจก็ดี มีของเอ้
พี่ตกหลุมรักรักเธอก็ดังสาวสอง
ย
จึงอยากครอบครองถึงน้องมีคำหน้าเป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลาย น้องแต่หญิงหรือชายแต่สำหรับอายคอยห้องเพียงอยู่ยังวะ น้องแต่เป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้เดียเอาโยกย้ายมา เบียร์ เองยกก็แห่งเมาการตอนนี้กำลังแย่ขอร้องเจ้ากลับมาแน่ โอ้ย ฮักแท้บ่เคยสิเปลี่ยนมือ โอ้โหลูกมีป้ายไฟด้วยเหรอ ดูครับ ดูทรงแบบนี้นะแม่ใช้ให้มา ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับจับมือด้วยจับมือด้วย